Pai Doo N
สวัสดีค่ะ เจอกับ Pai Doo N อีกแล้ว EP นี้เราจะพาทุกคนไปกางเต็นท์ในสไตล์รีสอร์ทที่ Villa La Flora จังหวัดเพชรบุรีค่ะ และรอบนี้เราพาสาวๆมาแจกความสดใสด้วย Villa La Flora ตั้งอยู่ที่แก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี การเดินทางก็ง่ายแสนง่าย ขับรถไปแค่ 2 ชั่วโมงครึ่งเอง โดยเราใช้เส้นทางพระราม 2 ผ่านจังหวัดสมุทรสงคราม แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าไปทางเพชรบุรีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับ Pai Doo N ถึงแล้วนะคะ ที่พักที่แก่งกระจานนี่เลย Villa La Flora
ที่นี่เขาก็มีโซนที่เป็นห้องพักสไตล์รีสอร์ทแล้วก็โซนกางเต็นท์ค่ะ ซึ่งโซนกางเต็นท์ก็จะอยู่ริมน้ำเป็นลานหญ้ากว้างๆ มีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมทั้งลานเลย เราก็เลยเลือกกางเต็นท์บริเวณนี้แหละติดกับธารน้ำเลย กางเต็นท์เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าวันนี้ Pai Doo N มีอะไรมา review กันบ้าง
จากทริปก่อนนะคะที่เราได้บอกไว้ว่าเดี๋ยวเราจะมากางตัวเตียงให้ดูว่าของเราใช้เตียงอะไรแล้วก็ขนาดเท่าไหร่นะคะ จริงๆขนาดก็กระทัดรัดนะ ก็ถือได้ เป็นเบสเวย์ค่ะ รุ่นขนาดความสูง 46 เซนกว้าง 5 ฟุต ก็นอน 2 คนได้แบบสบายๆ เสียบไฟไปเลย แบบนี้ หมุนจ้า เติมลมเข้าไป
อีกด้านหนึ่งนะครับ จะเป็นออกอีกด้านหนึ่งก็เอาเข้าแค่นั้นเลย
เดี๋ยวเรารอประมาณ 5 นาทีนะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดู เสร็จแล้วประมาณ 5 นาทีนะคะ เราก็ได้เตียงที่นุ่มสบายแบบนี้
สำหรับเตียง bestways อันนี้ราคาก็จับต้องได้ไม่ได้แพงมากค่ะ
กันเนาะว่ามันแบบว่าจะออกมาเป็นยังไง แต่ที่รวมๆแล้วเราใช้อันนี้หลายทริปก็ดีมากชอบ เราก็มีอีกหนึ่งชิ้นที่เราได้ซื้อมาใหม่ทานชื่อน้องมุกค่ะ
ส่วนน้อง
นี่ก็ชื่อมุกนะคะ เพื่อนเราเอง
นี่คือ multikitchen นะคะ เดี๋ยวเราจะมากางให้ดูว่ามันเป็นยังไง
อันดับแรกปลดล็อกทั้งสองข้างค่ะ
ทั้งหมด 4ตัว
แล้วก็ดึงเสาให้ตรงทั้งสี่ด้าน
นี่ค่ะ พอดึงขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ดันเสาสี่มุมให้มันตึง
เก่งจังเลยมุกก็ทำได้
นี่ต้องใช้คุณหนูมุกให้มาทำเลยนะ ปกติอยู่บ้านเป็นคุณหนูมากเลย
ที่ใส่ของสามชั้นแบบนี้ แล้วก็จะมีแผ่นค่ะเราก็ใส่แบบนี้เลย
เฮ้ยมันง่ายไปเปล่า
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราจะเอาไปวางเสื้อผ้าด้านในวางเครื่องสำอาง
ใช่ค่ะวางของเราคนเดียวเลย
Pai Doo N นี่เราอยู่ที่ไหน แก่งกระจาน Villa La Flora
เย้
โอ้ยคนนี้เก่ง
ส่วนคนนี้ชื่อเบลจ้า
สวยฝั่งนี้
พามาขายไหมครับเนี่ยพามาขายไหม
มุกค่ะ
น้องมุกนะคะ
ฝั่งนี้น้องเบลค่ะ สาวสวยทั้งสาม
สาวสวยนอนเต็นท์เดียวกันหมดเลยนะ
ใช่ใช่อัดกันแล้วก็นี่นอนตรงกลาง
โอ้ยอย่า
คนถ่ายเรา
อุ้ยพี่
แหมตากล้องอารมณ์ดีเป็นพิเศษเลยนะ วันนี้เราเหมาลานเลยนะ ทั้งรีสอร์ทก็มีแค่พวกเรานี่แหละ ก็เป็นส่วนตัวดีนะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องพักโซนสระว่ายน้ำ แล้วก็โซนริมธารที่ติดกับเต็นท์ของเราค่ะ และนอกจากที่เราจะลงไปเล่นน้ำที่ริมธารได้แล้ว เรายังสามารถเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำของทางรีสอร์ทได้ด้วย สระว่ายน้ำใหญ่มาก กว้างมาก และที่ชอบที่สุดคืออันนี้ค่ะ สไลเดอร์ ตอนแรกอะก็คิดว่ามันไม่สูงนะ แต่พอขึ้นไปจริงๆแล้วโอ้โห แอบเสียวอยู่นะ มีขาสั่นเล็กน้อยอะ เขาก็มีให้เลือก2ระดับเลยค่ะ ตรงสระว่ายน้ำก็ยังมีห้องพักนะคะ เหมาะสำหรับมากันแบบแก๊งใหญ่ๆ ได้เวลาเล่นน้ำกันแล้ว ถ่ายรูปกันก่อนเล่นน้ำซะหน่อย แล้วก็มาเล่นสไลเดอร์ต่อเลยค่ะ เอ้า ทำไมมาอยู่ที่ตรงนี้ ก็คืออยากเปียกไง จะเล่นน้ำ เอ้า ดู ทำไมเพื่อนเล่นได้อ่ะ งงมาก เล่นอยู่ดีๆ ฝนก็ตกอีกแล้วอ่ะ
ที่นี่มีสไลเดอร์ให้เล่นด้วยนะคะ แต่ว่าข้างนอกฝนตกอ่ะ ฝนน่าตกเลยเนอะ ใช่ เดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศตอนเราเล่นให้ดูแล้วกัน
อ่ะ ไม่เข็ดค่ะ ลองดูอีกรอบละกัน ในที่สุดก็ลงน้ำได้แล้ว เย้ ที่แก่งกระจานเขาเพิ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะ ก็ถือว่าควรค่าแก่การได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกแหละ เพราะว่ามันสวยมากจริงๆค่ะ ทริปนี้เราไม่ต้องทำอาหารเช้าเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่เขามีบริการอาหารให้กับผู้เข้าพัก แล้วก็มีคาเฟ่ที่เราสามารถสั่งเครื่องดื่มและเค้กได้อีกด้วย
ตื่นเช้าอีกวันแล้วค่ะ วันนี้เราก็เป็นวันถ่ายรูปสาวๆถ่ายรูปใหญ่เลยเพราะว่าที่เนี่ยมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมาก
ฝั่งนี้ก็สวย ข้างหลังก็จะเป็นขุนเขา
ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าด้านหน้า เข้าไปอีกนิดก็จะเป็นล็อบบี้ค่ะ แล้วก็เป็นคาเฟ่ มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมาก สวยๆทางนั้นเลย สาวๆที่มารับรองได้รูปกลับไปอัพลงโซเชียลเยอะมากแน่ๆ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำด้านบนนะคะ ติดกับล็อบบี้ ห้องน้ำสะอาดมาก ส่วนตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ด้านล่างนะคะ ติดกับสระน้ำ แบ่งเป็น2ฝั่งชายหญิง ใครที่ไปกางเต็นท์ก็ต้องอาบน้ำตรงนี้แหละ ตรงนี้จะเป็นที่ทิ้งขยะค่ะ ถัดเข้ามาด้านในก็จะเป็นซิงค์ล้างจาน จะอยู่ฝั่งริมน้ำนะคะ ติดกับเต็นท์ของเราเลย ช่วงนี้ที่นี่เขามีโปรโมชั่นด้วย สำหรับค่าบริการกางเต็นท์ลดเหลือท่านละ 450 บาทต่อคืน ราคานี้รวมอาหารเช้าแล้วด้วย ส่วนห้องพักก็ราคาเริ่มต้นที่ 1,600 บาทค่ะ ใครอยากจะไปสัมผัสกับธรรมชาติในช่วงหน้าฝนแบบนี้ก็ทักไปจองที่เพจ Villa La Flora แก่งกระจานได้เลยนะคะ เห็นว่าช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นสำหรับใครที่อยากจะพักหลายคืนด้วย ใครอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศมา work from resort ก็มาที่นี่ได้เลยค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ เก็บเต็นท์เสร็จแล้วทริปนี้ก็จบไปด้วยดี สวยมาก มีต้นไม้ใหญ่ แต่ที่ไม่ชอบเลยก็คือฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ ก็ค่อนข้างทุลักทุเล แต่สำหรับสถานที่ก็คือให้เต็ม10เลยนะ ทั้งห้องน้ำซิงค์ล้างจาน ต้นไม้แบบให้ร่มอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สไลเดอร์ก็ดีมากสระว่ายน้ำก็โอเคเลย อยากให้ไปที่ไหนก็บอกมาได้เลยนะคะ คอมเมนต์มาเลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ยังค่ะ ยังไม่จบ ยังมีต่ออีกนิดนึงค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าที่นี่เขาไม่ได้มีลานกางเต็นท์อย่างเดียว เขามีที่พักสไตล์รีสอร์ทด้วย ก็มีโซนติดเขาค่ะ แล้วก็โซนริมธารนะคะ แล้วก็สระว่ายน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นกระต๊อบค่ะ ชอบแบบไหนก็เลือกได้เลยนะ การกางเต็นท์รอบนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆค่ะ ชอบมากเลย ก่อนกลับเราขอแวะชิมกาแฟก่อนแป๊บหนึ่ง
ก่อนกลับก็แวะกินที่คาเฟ่นะคะ กินกาแฟที่คาเฟ่ชื่อต้นไม้ใบหญ้าค่ะ สวยมาก วิวสวยมาก
วิวดีมากค่ะ ก็เป็นมุมที่ใกล้ชิดขุนเขานะคะ เราก็จะได้รูปแบบพาโนรามาเลย จิบกาแฟไปชิลไปนะคะ ดีมากๆ อันนี้ให้ทายดีกว่าว่าแก้วไหนเป็นของใคร เม้นต์มาได้เลยนะ ตรงนี้ก็จะมีน้องวัวนะคะ ใกล้ชิดเลย บรรยากาศดีมากๆ ทริปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์เพจ Pai Doo N ช่อง NNND ด้วยนะคะ ทริปหน้าอยากให้ไปกางเต็นท์ที่ไหน คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ